ฮัลโหลใบชา
พี่คริสยังอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะพี่ดิน
ยังอยู่ แต่อีกเดี๋ยวคงกลับ พี่ว่าตอนนี้ใบชาไปหาที่อื่นอยู่ก่อนนะเพื่อความปลอดภัยของลูก
ค่ะค่ะพี่คริสข้างขนาดนี้ถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าน้ำเป็นพ่อของเด็กน้ำตายแน่ๆเลยค่ะพี่ดิน
ไม่ต้องกลัวนะ ทุกอย่างเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ได้ค่ะพี่ดิน
ไอ้ชาคริตมันมาทำไม แกไปก่อเรื่องอะไรมา ทำไมตำรวจถึงมาที่บ้าน
ไม่มีอะไรหรอกครับ
ไม่มีได้ยังไง ฉันเห็นรถไอ้ชาคริตมันจอดอยู่หน้าบ้านนั่นน่ะ มันจะมาทำร้ายแกใช่ไหม แกถึงต้องเรียกตำรวจมา
แม่รู้ทุกอย่างแล้วนี่ครับแล้วจะถามผมทำไมอ่ะ
แกไม่บอกฉันไงว่าแกไปทำอะไรไว้ คนอย่างไอ้ชาคริตอะถ้ามันจะคลั่งจนเป็นหมาบ้าแล้วถ่อมาถึงนี่มันคงไม่ใช่เรื่องเล็กๆหรอก แล้วถ้าเกิดฉันกับโยโดนหางเลขไปด้วยจะทำยังไง ไม่บอกก็ตามใจ ฉันไปถามไอ้ชาคริตมันเองก็ได้ จะได้บอกไม่ได้ว่าฉันไม่เกี่ยว
แม่ครับแม่ครับ ไม่ได้นะครับอย่าไปยุ่งกับชาคริตเด็ดขาด
แกก็บอกฉันมาสิว่าแกไปทำอะไรมา
ใบชาท้องครับ
ท้องเหรอ ท้องกับใครอะ
ท้องกับ
ท้องแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราเล่า หรือว่า แก
ใช่ครับ ใบชาท้องกับผม คำนี้ใช่ไหมครับที่แม่อยากได้ยิน ทีนี้สะใจแม่แล้วหรือยังครับ งั้นแม่ก็รับรู้ไว้ด้วยนะครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันมีผลมาจากความเจ้ากี้เจ้าการของแม่ทั้งเรื่องนีน่ากับน้ำเรื่องจัดฉากให้ผมแต่งงานกับสลาแม่ไม่รู้หรอกครับว่ามันทำให้ชีวิตผมมันยุ่งยากมากแค่ไหน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ